อะไร
Secret เหรอ
ทำไมอ่ะ ใช่เหรอ
เพราะน้องไม่มีอยู่ในนี้
ฮะ สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่ไบค์จะมาแกะกล่องสุ่ม Pop Mart X SkullPanda ในรุ่นใหม่ล่าสุดกับ Image of Reality จะบอกก่อนว่าใครที่เป็นสายกล่องสุ่มนะฮะ อย่าลืมเข้าไปใน LazMall แล้วกดติดตาม Pop Mart Official Store ไว้ได้เลย เพราะว่าเขามีแบบว่าสินค้าโปรโมชั่น รวมไปถึงสินค้า restock เยอะมากๆเลยครับ มา มาแกะฟอยล์กันเลย อันนี้คือแบบกล่องใหม่ล่าสุดอ่า ปุ๊บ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 นี่ หุยกล่องสวยมากนะครับ คือสีเขาจะเป็นแบบเขาเรียกโทนสีซีเปียเหรอ อ๋อ จะเป็นแบบสีดำ สีน้ำตาล สีทอง คือมันมีความแบบเหมือนมีความวินเทจ แบบสะสมนะครับ น้องจะมีแบบสะสมทั้งหมด สิบสอง แบบ แล้วก็ในกล่องนะครับ อาจจะมี Secret ก็ได้นะครับ อ่ะ แบบสะสมประมาณนี้นะครับ ที่อยู่หน้ากล่องนะครับอ่ะ หุยมีหลายตัวมากๆเลยนะครับ นี่ แต่ว่า Secret เราจะต้องทำการลุ้นเองนะ ไม่ได้หมายความว่า Secret เขาจะมีมาให้ทุกๆกล่องนะครับ อันนี้สายกล่องสุ่มพี่เชื่อได้ว่ารู้กันอยู่แล้วนะฮะ ในกล่องด้านในนะครับเขาก็จะมีกล่องแยกเล็กๆมานะครับ สิบสอง กล่อง นั่นหมายความว่าตัวธรรมดาในนี้นะครับ พี่ไบร์ทเคยแกะของ Pop Mart มาหลากหลายรุ่นแล้วนะครับ ก็คือเขาจะการันตีอยู่แล้วล่ะว่าในหนึ่งลังเนี่ยได้ครบเลยทั้ง สิบสอง แบบ แต่ถ้าเราได้ Secret นั่นหมายความว่าจะมีตัวหนึ่งที่หายไปนะฮะ เราก็ไปตามหาเอา <laughs> กล่องเล็กด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับ สวยมาก คือมีความแบบแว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 บตรงโลโก้นะครับ แล้วก็มีแบบสะสมอยู่ด้านข้างๆนี่แบบนี้นะครับ สิบสอง แบบพร้อม Secret หนึ่งแบบ มาแกะกล่องแรกกันนะครับวูบดึงเลยนะครับปั๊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 บจริงๆอ่ะข้างในเขามีการ์ดอยู่แล้วล่ะ แต่เราจะไม่ดูการ์ดนะครับ เราจะดูที่ตัวน้องด้านในเลย อุ๊ย แต่มันมีของมาแล้วอ่ะ เป็นสีน้ำฟ้าๆแบบนี้นะครับ น้องจะเป็นใครเอ่ย เดี๋ยวมีพี่โกช่วยดูอยู่นะว่าพี่จะได้ตัวอะไร
ป่าเราจะเลือก
อ้าวน่ารักมาก ดูดิ เป็นน้องแบบหลับตานอน ไม่รู้นอนหรือนั่ง
ตัวนี้เก๋
คือ
แต่ตอนเธอประกอบเสร็จจะเก๋มาก
อ่ะมาประกอบเลย
ประกอบเลยเหรอ
ประกอบเลย ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า The Imagination นะครับ
ดูสิ ทำไมถึงแปลกรู้ไหม
เพราะว่าน้องลอย
น้องลอยอยู่
น้องลอยได้นี่จะมีเดือยนะครับ เราก็ต่อเดือยเข้าไปที่หูน้องนะครับ นะอ่า แบบนี้นะครับ คือหมายถึงว่าคำว่า the imagination หมายถึงน้องอาจจะกำลังหลับฝันอยู่ อ่า หลับฝันอยู่ก็เลยลอยขึ้นมาจากเตียงนะ ลอยขึ้นมาแบบนี้เลย เอ้ย มีความแบบใสๆ มีความแบบเนี่ย เป็นแบบฟุ้งๆของความฝันอะไรอย่างเงี้ย พี่ใบว่าแบบสวยมากนะครับ แล้วรายละเอียด detail น้องทำดีมาก นี่ โอ้โห สวยอะ สวยสวยให้ดูด้านหลัง อ่า นี่แบบนี้นะครับแบบน้องนอนแล้วก็ลอยอยู่นะครับ
อยากได้ตัวชุดแดงอ่ะ
อยากได้ตัวชุดแดง
ที่ยืนลอยอยู่ที่เป็นกระโปรงอ่ะอยากได้ตัวนี้อันนี้คือกล่องที่เราเลือก
นี่ พี่โกอยากได้ พี่โกอยากได้ตัวนี้มาดูกันว่าพี่โกจะได้ตัวที่พี่โกเลือกหรือเปล่า
ถ้าสมมติว่าพี่โกไปซื้อที่ร้านพี่โกจะได้หรือเปล่า <laughs> ถ้าแบบว่าพี่โกมีเงินสุ่มแค่สุ่มเดียว
อุ้ยสุ่มเดียวมีจริงหรือเปล่าทุกคนคอมเมนต์นะว่าสุ่มเดียวมีจริงหรือเปล่าอ่ะมาดูกันนะครับตัวที่พี่โก อยากได้พี่โกจะได้หรือไม่นะครับ เอ้ยไม่ใช่นะครับนี่ได้น้องคนนี้อันนี้คือน้อง Dorothy Black นะครับก็คือน้องจะมีคู่เป็น white แบบนั่งคู่กันนะครับ ไม่มีฐานหรออ๋อคือฐานอันนี้อยู่แล้วนะครับอุ้ยแต่ฐานสวยมากนะครับน้อง Dorothy Black จะนั่งอยู่บนเหมือนเป็นแบบ เก้าอี้นั่งสีขาวสวยๆนะครับแล้วก็น้องแบบขยิบตาหนึ่งข้างอ่ามีความแบบแต้มสีข้างบนมาเป็นสีแดงๆน่ารักตาชงตาเฉี่ยวมากปากคือสวยจือเวอร์นะครับนี่ด้านหลังด้านหลังด้านหลังอ่าประมาณนี้นะครับ อ่าไม่ดูการ์ดก่อนนะ นี่ เป็นเงาเงาแบบนี้ secret ไม่ใช่ละ เหมือนเหมือนกันทุกซองอยู่แล้วนะครับชึบชึบชึบ ว้าวหู ผม ผมเป็นใสๆสวยมากได้เป็นน้อง The Private นะครับตัวนี้จะมี stand ตั้งมาให้ด้วยนะครับเป็น stand ใสๆแล้วก็มีเกราะอะไรบางอย่างอันนี้นะครับเราก็ ประกอบเข้าไปได้เลยนะครับนี่ฟืบน้องก็คือจะเป็น feel แบบ circus นะเป็นแบบ circus สีแดงดำนะครับมีนี่เขาเรียกว่าอันนี้อะไรเขาเรียกว่าอะไร
แผงคอปกคอเสื้อ
อ่าปกคอนะครับที่เหมือนแบบ feel circus นะครับแล้วก็นั่งแบบลอยๆนั่งอยู่บนชิงช้าแบบลอยได้ซึ่งเขามีสิ่งนี้มาให้ทุกคน เขามีสิ่งนี้มาให้
มันคืออะไร
ไม่รู้ว่าคืออะไร ตอนแรกพี่แอ๊เอาไปวางไว้บนหัวเออมันก็ดูทรงแบบจะอยู่ได้แต่มันก็ประหลาดที่มันจะอยู่บนเนี้ยหรือมันจะไปอยู่ด้านหลังอย่างนี้หรอ
<laughs> แต่ฉันว่าบนหัวก็อาจจะใช่นะแบบ feel แบบตั้งไว้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นหมวกอ่ะ
ต้องมีใครรู้บ้างอะว่าอันนี้มันคืออะไรใครรู้คอมเมนต์บอกด้านล่างหน่อยนะครับ
อ่ะอันนี้โกเลือกนะ
มากล่องต่อไปพี่โกเลือก
โอ้ไม่ ไม่ได้ใช้แบบหลักสูตรการเขย่าเลย
หลักสูตรการเขย่าเขาไม่ให้เขย่าทุกคนเวลาไปแกะตามร้านอย่าไปเขย่าของเขานะ อุ้ยมันเบาอ่ะพี่โก เป็นอะไรเอ่ย นะอ้า
มาแล้ว
มาแล้วตัวที่พี่โกอยากได้นะครับน้องคนนี้เลยน้องคือ
อ่ะโอเค
The Soar นะครับ The Soar ชื่อหุย stand สวยมากคือสีของ stand นะครับจะมีความแบบทาสีมานึกออกไหมเป็น feel แบบ
ลงยา
เออ feel แบบโลหะนะครับมันจะมีเดือยเล็กเดือยใหญ่นะครับเราก็ใส่เข้าไปดีๆแล้วก็อันนี้ใส่ที่ด้านหลังของน้องนะครับ
ไม่ชอบแหละ
ทำไมอ่ะ
ก็คือจากดูในรูปอ่ะสีมันเป็นแดงเข้มๆอ่ะ
ไม่ใช่จ้ะ
เขียวเหรอ
ไม่ใช่จ้ะมันคือสีเหลืองจ้ะ
อ่ะเหรอ
แล้วในนั้นก็เป็นสีเหลืองจ้ะ
อ่ะเหรอ
พี่ใบชอบตัวนี้ชอบเลย ชอบเลยคือน้องสวยมากมีความทะเยอทะยานเออมีความฟุ้งเฟ้อมีความแบบเลิศเชิดแล้วก็มีกรงนกกับนกอยู่ด้านหลังชุดน้องสวยนะครับแล้วก็ตรงขาน้องเนี่ยก็จะมีเออเป็นรองเท้าขนนกนะครับน่ารักมาก
รองเท้าขนนก อ่ะ กล่องนี้
ให้พี่ พี่ไบค์ไม่ให้เลือกเลย
ไม่ให้เลือกแล้ว
ทำไม
ไม่ให้เลือกแล้วช้า
ชึบ
แกะให้มันดีๆหน่อยสิ
อ่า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  อุ้ยกล่องนี้ดูหนักถุงนี้ดูหนักๆนะครับ อะไรเอ่ย
The Merchant ไหม
อุ้ยสวยมากเป็นแบบว่า
ใช่ The Merchant
เอ้ยเป็นรูเล็ตเฮ้ยมันมีลูกเล่นน่ะ
นี่คือรูปอาร์ตของน้อง
ใช่นะครับซึ่งรายละเอียดคือดีมากน้องๆให้ดูตัวก่อนว่าเขาทำออกมาดีมากคือข้างหลังแบบเป็นแบบพระจงพระจันทร์ใดๆคือที่เขาเป็นพระจันทร์เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าตัวรูเล็ตที่หมุนคือเป็นแบบว่าพระจันทร์ข้างขึ้นข้างแรมแล้วก็จะมีมือของน้องที่เป็นแบบชี้อยู่แบบนี้ด้วยนะครับปุ๊บแล้วก็เปิดมาเป็นพระจันทร์เต็มดวงเออ ชึบพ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 ึบเนี่ยอ้า
อ่ะใช่ด้วยเห็นไหม
นี่ตัวที่พี่อยากได้นะครับ feel เทพแห่งความรู้สวยมาก oh my gosh มี stand ตั้งมาให้ซึ่งน้องแบบเหมือนนั่งอ่านหนังสือนะครับโฮ้ยดูดิสวยมากๆสวยมากๆแล้ว detail ทำดีมากที่สำคัญเขามีสิ่งนี้มาให้เป็นหน้ากากเป็นแม่เหล็กด้วย
นกฮูกแหละ
ก็คือสามารถติดเป็นแม่เหล็กแบบนี้ได้เลยนะครับโอ้โหสวยอ่ะพึบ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 ได้เป็นอะไรเอ่ยน้องคือ The Disguise นะครับคือชอบตรงเหมือนเขามีคาถาแล้วก็มีหน้ากากมาให้ด้วย ไม้เท้านะครับใส่ตรงใต้มือนะครับแล้วก็น้องดาวเนี่ยนี่เอาวางไว้บนปีกหมวกแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วหน้าเขาเหมือนจะถอดได้
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยมันแอบมีหน้าอยู่ด้านใน
เป็นหน้าแมว
อ๋อเมียว <laughs> เป็นหน้าแมวอยู่ด้านในสวยมาก อ้าวเราเห็นการแล้วอะ
อืมอืม
อะไร
secret เหรอ
ทำไมอะใช่เหรอ
เพราะน้องไม่มีอยู่ในนี้
ฮะ
น้องไม่มีอยู่ในนี้นี่ไง แล จริง
จริงมะ
จริง
ทุกคนพี่ไบค์ได้ secret น้องออน Onlooker เฮ้ยน้องสวยมากมีพระจันทร์ด้วยอันตอนนี้คือเหมาะกับพี่ไบค์สุดๆเพราะว่ามีความเป็นพระจันทร์เฮ้ยแล้วชอบเดือยเขามากเดือยข้างหลังนี่เห็นไหมเดือยเขาจะเป็นเหมือนพระจันทร์นะครับเราก็ใส่พระจันทร์เข้าไปที่หัวน้องแบบนี้ฟึบเฮ้ย Onlooker นะครบ
ข้างับนตัวนี้มันเป็นนกนะ
อ่าแล้วมีชงมีฉากทุกคนสวยมาก
สีดำๆอ่ะ
เด Secret แต่เราได้ secret นั่นหมายความว่าเราต้องไปตามหาอีกหนึ่งตัวสินะเว้ยนี่ชอบตัวนี้มันเป็นนางเงือกน้องเป็นนางเงือกนะครับน้องคือ The Constraint นะครับเป็นนางเงือกอ่ะเป็นนางเงือกหลับอยู่นะครับแล้วก็มีแบบริบบิ้นอ่า
ถักมิติ้นน้องถักมิติ้นอยู่
อ่าน้องถักริบบิ้นสวยงามไม่ใช่สาหร่ายนะครับน้องถักริบบิ้นสวยงามแล้วก็เป็นหางนางเงือก แน่นแน่นมาก
โอ้พาราดอก
ว้าว Paradox นะครับได้น้องพาราโอ้ ว้า
<laughs>
วอ่ะการ์ด The Paradox นะครับจะบอกว่าน้องอ่ะมีนี่เป็นเดือยเอ้ยไม่ใช่เป็นเดือยเป็นสปริงนะครับมาให้ติดเหมือนเป็นแบบเด้งๆออกมาจากหน้ากระป๋องนะครับนี่ this way Paradox แล้วคือเด้งได้แบบนี้นะอุ้ยชอบพี่ไปชอบหน้าน้องมากนะครับหน้าน้องจะมี feel แบบ circus เหมือนกันตาแบบ
สะกดจิต
แงสะกดจิตนะฮะเย้ น้องไว้มาแล้วนะครับ detail ก็คือจะเหมือนกับน้องคนสีดำเลยแต่ว่าเขาจะมีความแบบสลับสีเก้าองเก้าอี้กับสีชงสีชุดนะครับ
ไบร์ท
อะไร
เขาคือหงขาวหงดำ
โอ้ยจริงด้วย
ดูที่หัวที่มันมีปากหงอยู่อ่ะ
นี่ไง feel แบบ Black Swan White Swan อะแล้วคือแบบในตาน้องสองตัวไม่เหมือนกันด้วยนะครับ
อืมคนหนึ่งตาเฉี่ยวคนหนึ่งตาแบว
ใช่ อุ้ย timelapse จริงๆนะครับเขาบล็อกมาดีมากเลย
นี่คือการ์ดครับ
อ่าเป็นนาฬิกาโบราณที่มีที่ไขลานมาให้ด้วยเป็นกุญแจไขลานนะครับแล้วก็เอาตัวกุญแจไขลานนะครับใส่เข้าไปด้านหลังนะฮะฟึบฟึบ อย่าบอกนะว่าหมุนได้กี้เลยนะ ว้าว อ่าให้ดูก่อน คือน้องเป็น feel นาฬิกานะครับเป็นกล่องนาฬิกาแล้วน้องก็แบบเอาตัวใส่เข้าไปในหัวใส่แบบนี้นะครับมีความใสๆเหมือนเป็นไฟเนาะแล้วก็ทุกคน สังเกตข้างในตา
หมุนได้
นางหมุนได้เอาว่าลูกเล่นตัวนี้คือปังสุด
<laughs>
ปังสุด สวยมากๆเท่ากับว่าพี่ไบค์นะครับได้ Secret นะครับก็เลยขาดน้อง The Anti Gravity นะครับก็เดี๋ยวต้องไปตามล่าตามหาตามสุ่มกันต่อไปเนาะคือคอนเซปต์ของรุ่นนี้คือดีมากใครที่เป็นสายแบบวินเทจหรือเป็นสายที่แบบเทพนิยายอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมาะมากๆเลยนะครับก็ใครที่สนใจนะฮะอย่างที่พี่ไบค์บอกไปต้นคลิปนะเข้าไปติดตามนะครับใน LazMall ของ PopMart Official Store ได้เลยเขาก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆนะครับเยอะมากๆรวมถึงสินค้าที่เอ้ยมันอาจจะแบบหายไปแล้วหาที่อื่นไม่ได้เข้าไปติดตามไว้เลยเพราะว่าอาจจะมี restock แบบอยู่ๆก็ restock แบบไม่ได้บอกอะ่ะโค้ดลดคือเยอะมากซื้อขั้นต่ำเท่านี้ลดเท่านี้ได้คูปองลดเท่านี้อีกคือแบบสุดปังจริงๆยังไงเข้าไปกดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ ส่วนในเซตนี้นะครับน้องๆชอบตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์บอกด้านล่างและอิจฉาว่าได้ secret <laughs> อ่ะใครอยากได้ secret นะฮะก็ต้องไปสุ่มกันนะครับ วันนี้เพชรคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้พี่ไบค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย ตอนนี้ลงคลิป short เยอะมากเลย อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ